กลับเข้าสู่รายการสถานีประชาชนนะท่านผู้ชมคะก่อนที่จะไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องครูที่จังหวัดร้อยเอ็ดถูกหลอกกันนะคะในการไปเที่ยวทัวร์ที่ภูเก็ตขณะนี้นะคะยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่เราอยากให้ท่านผู้ชมได้มีโอกาสรับรู้แล้วก็ช่วยกันนะคะนั่นก็คือเป็นกรณีที่เคยร้องเรียนเข้ามาในรายการสถานีประชาชนหลายครั้งเหมือนกันค่ะกรณี set top box หรือว่ากล่องรับสัญญาณทีวีนะคะโดยมีบริษัทแอบอ้างว่าได้สิทธิ์นะคะจากกสทช.แล้วก็ได้มาประชาสัมพันธ์นะคะให้ประชาชนนะนำบัตรประชาชนเพื่อขอรับคูปองแลกสิทธิ์ซึ่งได้มีการเตือนนะจากกสทช.ไปผ่านหลายช่องทางนะทั้งทางโทรทัศน์ก็ดีนะทางสื่อมวลชนแขนงต่างๆแต่ณวันนี้ก็ยังมีประชาชนร้องเรียนเข้ามาในรายการสถานีประชาชนนะคะว่ามีบริษัทนะคะมาตั้งโต๊ะนะคะมาตั้งโต๊ะแจกเอกสารอยู่แถวพื้นที่ลำลูกกาคลองสี่เราจะไปพูดคุยกับตัวแทนผู้เสียหายสมมุติชื่อว่าคุณเอนะคะคุณเอคะสวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะคุณเอครับพื้นที่ที่เขาไปตั้งโต๊ะแจกเอกสารนี่อยู่แถวไหนนะคะ
เอื้ออาทรสายใหม่ครับเคหะเอื้ออาทรสายใหม่ครับ
เอื้ออาทรสายไหม อ๋อในเคหะเลยเหรอคะ
ครับผมเขาจะแจ้งเขาจะประกาศเสียงตามสายก็คือว่า ประมาณเขาจะแจกพันเอกเอกสารพันพันชุดครับเพื่อมาติดต่อรับเอกสาร
ค่ะ
เป็นกล่อง set top box ครับ
อืมค่ะแล้วตัวคุณเอได้ไปสอบถามไหมคะว่าเอ๊ะไหนกสทช.ออกมาประกาศแล้วว่าไม่มีการแจกผ่านบริษัทนี่นาจะใช้การ
ครับ อันนี้เป็นกรณีครับอันนี้เป็นกรณีของพี่สาวครับ
อ๋อพี่สาว
เพราะพี่สาวได้เอาใบนี้มาให้แต่ผมไม่ได้เป็นไปไปยื่นรับนะครับแต่พี่สาวได้ไปยื่นรับไปแล้วครับ
พี่สาวไปรับตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ก็คือว่าไปยื่นเอกสารครับก็คือว่าจะใช้สำเนาบัตรประชาชนนะครับแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านนะครับเพื่อไปยื่นรับแล้วก็จะ
ค่ะ ทั้งตั้งแต่
ครับ
ค่ะตั้งแต่เมื่อวันไหนคะ
วันที่เก้าครับ
วันที่เก้ากรกฎาคมที่เพิ่งผ่านมานี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คือถ้าจะว่าไปแล้วเรื่องนี้กสทช.มีการเตือนก่อนวันที่เก้าอีกนะคะแต่นั่นแสดงว่ายังมีบริษัทที่ไม่ปฏิบัติตามที่กสทช.บอกเดี๋ยวเรื่องนี้นะคะคุณเอคะทางรายการเองก็ประสานงานนะคะไปยังทางกรรมการกสทช.ด้านส่งเสริมสิทธิเสรีภาพและคุ้มครองผู้บริโภคนะคะคุณสุพิญญากลางนรงค์อยู่ในสายเดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยพร้อมกันเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณสุพิญญาคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็คงได้ยินข้อมูลที่ทางค่ะคุณสุพิญญาคงได้ยินข้อมูลที่คุณเอเขาเล่าให้ฟังนะคะเมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมพี่สาวเขาก็ได้รับเอกสารเชิญชวนเกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะสวัสดีค่ะ
set top box นะคะให้เอาสำเนาบัตรประชาชนไปแลกเรื่องนี้กสทช.มีการดำเนินการเข้มงวดขนาดไหนคะทำไมถึงยังมี ตัวแทนของบริษัทออกมาประชาสัมพันธ์เช่นนี้อยู่คะ
คืออันนี้ใช่วินเนอร์หรือเปล่าคะหรือว่าเป็นบริษัทใหม่ใช่วินเนอร์ปะคะหรือบริษัทการศึกษาก้าวไกลไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะก็คือบริษัท
โอเค
การศึกษาก้าวไกลใช่ไหมคะ
จริงๆเราก็เรียกเราเราให้เขามาเราเรียกเขามาให้เขาหยุดแล้วแล้วเขาก็รับปากแล้วนะคะแล้วเขาก็กำลังจะทำเอกสารชี้แจงกลับไปใหม่แต่ทีนี้หลังจากที่เรียกมามันก็ยังมีเหตุก็คือเขาคล้ายๆทำนองว่าเอกสารเนี่ยมันหลุดมือเขาไปแล้วมันยังมีการดำเนินการอยู่แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเชิญเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็สำนักงานเองก็กำลังรวบรวมคือระยะสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดว่า เขายังไม่หยุดการดำเนินการแบบนี้มันก็ เราก็จะเสนอแบล็คลิสต์ส่วนตัวจะเสนอแบล็คลิสต์ไม่ให้เขาเข้าร่วมโครงการคูปองนะคะคือหมายความว่าคือเขาคือเขาหวังว่า
อืม
จะได้เข้าร่วมโครงการคูปองเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่หยุดก็จะไม่ได้เข้าร่วมโครงการคูปองเพราะฉะนั้นคูปองถ้าเกิดเขาไม่ได้ถูกแบล็คลิสต์เนี่ยคูปองที่ประชาชนจะใช้เอามาให้เขามันก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะแลกเพราะว่าตอนนี้กสทช.ก็ยังไม่ได้ ให้ลงทะเบียนหรือว่าใครจะร่วมโครงการคูปองบ้างนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือสำนักงานคงต้องรวบรวมดูว่าจะดำเนิน คดีทางกฎหมายอย่างไรแต่ว่าสำหรับประชาชนที่ ที่หลงเชื่อไปแล้วและอยากจะแก้ไขเนี่ยก็ลองติดต่อบริษัทเขาก่อนว่าขอบัตรประชาชนคืนขอกล่องคืนถ้ายังไม่สำเร็จท่านติดต่อร้องเรียนมาที่กสทช.หรือไลน์แอปผมมาก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราก็จะให้สำนักงานตามให้เป็นเคสเคสไปแต่ว่าจริงๆโดยหลักการเนี่ยเราให้เขาหยุดแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะเชิญเข้ามาอีกรอบพร้อมกับจะเชิญทางตำรวจผู้บริโภคแล้วก็มาด้วยเพราะว่าท่านนี้ก็อาจจะต้องใช้ตำรวจเนี่ยช่วย
อืม
ดูด้วยเพราะว่าถ้ามันเป็นเรื่องของการเข้าข่ายเรื่องการฉ้อโกงหรือหลอกลวงมันต้องเป็นคดีทางอาญาซึ่งกสทช.จะไม่มีอำนาจไปถึงตรงนั้นแต่อำนาจของเราก็คือแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษกับตำรวจแล้วก็ไม่ให้เขาเข้าร่วมโครงการนะคะแต่ว่ามันอาจจะต้องใช้มาตรการทางอาญาซึ่งเจ้าหน้าที่บ้านเมืองตำรวจเนี่ยก็คงต้องเข้ามาช่วยด้วยซึ่งตอนนี้สำนักงานก็ได้ประสานกับทางตำรวจผู้บริโภคเข้ามาอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แต่ว่าก็ได้ทราบข่าวมีบริษัทอื่นๆเพิ่มขึ้นมาอีกจากที่เคยเชิญมาเพราะฉะนั้นถ้าเจอบริษัทอื่นๆอีกก็ เดี๋ยวจะให้สำนักงาน เรียกมาตักเตือนและพูดคุยก่อนแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยที่เราจะลงทะเบียนบริษัทที่มาขึ้นมาขึ้นว่าใครจะมีสิทธิ์บ้างเนี่ยถ้าบริษัทต่างๆที่ยังไม่ยอมปรับตัวและไม่แก้ไขเนี่ยดิฉันเองก็คงไม่อยากจะให้เขาเข้าร่วมโครงการคูปองนะคะ
ค่ะ
แต่เบื้องต้นวินเนอร์เนี่ยเขาเขารับปากแล้วว่าเขาจะหยุดแล้วเขาใบปลิวชี้แจงกลับไปใหม่ทุกอัน
อ่ะเข้าใจ อย่างนี้คุณคุณสุภิญญาคะเรามีการกำหนดระยะเวลาชัดเจนไม่ว่าจะเป็นบริษัทวินเนอร์บริษัทการศึกษาก้าวไกลไหมคะว่า คุณต้องหยุดดำเนินการลักษณะนี้ภายในวันที่เท่าไหร่อย่างช้าหลังจากการคุยกันครั้งแรกมีกำหนดระยะเวลาชัดเจนไหมคะ
ไม่ไม่ค่ะเราก็บอกให้เขาหยุดตั้งแต่วันนั้นทันทีนั่นแหละค่ะแต่ทีนี้พอมันยังไม่หยุดมันก็เป็นเรื่องที่เราก็ต้องเชิญเข้ามาชี้แจงใหม่แล้วก็ถ้าเขายังฝ่าฝืนก็ต้องแจ้งตำรวจให้ดำเนินคดีอะไรกันว่าไปทางอาญาอย่างที่บอกเนื่องจากกสทชเนี่ยไม่ได้มีอำนาจ
อ๋อ ค่ะ อ่ะเข้าใจนะคะ
ในการฟ้องคดีอาญาค่ะอืม
ค่ะแล้วเรากำหนดว่าเราจะเชิญเขาเข้ามาพูดคุยอีกครั้งเมื่อไหร่คะ
แต่ว่าค่ะ ก็ให้สำนักงานเชิญไปแล้วค่ะแต่สำนักงานก็ยังนัดหมายไม่ได้เดี๋ยวนี้จะเร่งให้ต่อไปอีกทีหนึ่งนะคะ
อืม
แต่ว่าโทษสูงสุดที่เขาจะได้ก็คือเขาจะไม่ได้เข้าร่วมโครงการคูปองนะคะ
ค่ะ
ในในความเห็นของดิฉันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่รู้ว่ากรรมการกสทช.คนอื่นจะเห็นด้วยหรือไม่แต่ว่าก็จะทำเรื่องเสนอเข้าไปอะค่ะ
ค่ะ เอาเป็นว่าเรื่องนี้พี่น้องประชาชนนะคะใครที่ไปพบเจอเหตุลักษณะนี้ยังให้ข้อมูลเบาะแสกับทางกสทชกสทชได้ตลอดเลยนะคะจะได้เป็นข้อมูลให้ทางกสทชไปคุยกับผู้ประกอบการเหล่านั้นให้ชัดเจนเด็ดขาดนะคะแล้วก็ในส่วนของคุณเอนี่ขอบคุณมากๆที่ให้ข้อมูลเข้ามานะคะขอบคุณคุณสุพิญญามากนะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะก็ได้ยินชัดเจนนะกสทชก็จะได้เข้ามาคุยกันอีกครั้งหนึ่งคราวนี้มาถึงเรื่องร้องเรียนของคุณครูที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะมีการเดินทางไปทัศนศึกษาที่ภูเก็ตกันแล้วก็ถูกหลอกว่าอย่างนั้นนะคะเพราะว่าโดยตั๋วเครื่องบินและแพ็กเกจทัวร์ทั้งหมดนะคะท่านผู้ชมภูเก็ตสามวันสองคืน
สวัสดีครับ
เจ็ดพันห้าร้อย บาทเดินทางโดยเครื่องบินไปกลับ หลายท่านได้ยินอาจจะตาโตนะคะบอกว่าโอ๊ยน่าไปจังเลยนะคะแต่ในขณะเดียวกันมีนะคะมีในส่วนของคุณครูที่ร้อยเอ็ดก็หลงเดินทางไปกับเขาจริงๆนะคะแล้วก็เกิดปัญหาว่าพอไปถึงที่นั่นนะตั๋วเครื่องบินขากลับก็ไม่มีให้มีการเปลี่ยนแปลงไฟล์บินนะคะทำให้ได้เที่ยวน้อยลงแล้วก็รวมไปถึงที่พักก็ไม่ได้มีการจ่ายค่าที่พักให้ทำให้คุณครูเหล่านั้นต้องไปเฉลี่ยเงินค่าที่พักกันเองเพื่อที่จะสามารถนำข้าวของสัมภาระออกจากโรงแรมได้เรื่องนี้นะคะท่านผู้ชมคะเราไปติดตามรายงานกันก่อนค่ะ